สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ เป็นเรื่องที่เราควรทราบเกี่ยวกับการใช้ยาตินเพื่อลดระดับไขมัน Cholesterol ในกระแสเลือด ท่านผู้ชมครับ มีคนจำนวนหนึ่งนะครับ มีความเชื่อว่า หลังจากใช้ยาลด Cholesterol ไปแล้ว เขาสามารถที่จะทานอาหารอะไรก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องระมัดระวังเรื่องอาหารการกินแต่อย่างใด นั่นถือเป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ท่านผู้ชมครับ มีความจริงบางอย่างที่ท่านควรรับทราบคือ ไขมันที่มีชื่อว่า Cholesterol ที่ปรากฏอยู่ในกระแสเลือดนั้น มันมาจากสองแห่งด้วยกัน แห่งแรกมันถูกสร้างโดยตับ เพื่อนำไปใช้ในการสร้างฮอร์โมนหลายตัว และไปสร้างเนื้อเยื่อบุเซลล์ทั้งหลายภายในร่างกาย รวมถึงวิตามินดี ส่วนที่สองจะมาจากอาหารการกินของคนเรา โดยมันจะมาจากอาหารที่มี Cholesterol หรือมีไขมันอิ่มตัวสูง เช่นเนื้อสัตว์ที่มีมัน ตลอดรวมถึงไขมันทรานส์อันได้แก่ขนมซึ่งบรรจุห่อทั้งหลาย ยาที่เรานำมาใช้ในการลดระดับไขมัน Cholesterol นั้น เป็นยาชื่อ statin ยาในกลุ่มนี้มันจะออกฤทธิ์ที่ตับ ด้วยการไปยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่ง ที่ทำหน้าที่ในการสร้าง Cholesterol ขึ้นมา เอนไซม์ตัวนั้นมีชื่อว่า HMG-CoA reductase เมื่อเราใช้ยา statin เข้าไป ยาตัวนี้มันก็จะไปยับยั้งเอนไซม์ตัวดังกล่าว เป็นเหตุให้ตับนะครับสร้าง Cholesterol ลดลง ผลที่ตามมา มันก็จะทำให้ระดับของ Cholesterol ในกระแสเลือดต่ำลง แต่เมื่อใดก็ตามนะครับ ที่เรายังคงกินอาหารที่มีไขมันอิ่มตัวสูง มันก็จะทำให้ระดับไขมันในกระแสเลือดของเราสูงเหมือนเดิม จากข้อเท็จจริงดังกล่าว ในการใช้ยา statin เพื่อลดระดับ Cholesterol ลงไปนั้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราจะต้องหลีกเลี่ยงจากสารอาหารทั้งหลาย ที่สามารถทำให้ระดับ Cholesterol ในกระแสเลือดของเราสูงขึ้นสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ